สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ บรรยากาศยามแลงเนาะหลังฝนตกนะคะ ต้นไม้ก็สังเกตได้เลยนะคะเขียวสอุ่ม เลยทีเดียวนะคะ เอ้า ต้นอันนี้ แตกยอดออกใบแล้ว
โอ้ เห็นไหม
ลุงช่างตามหาอะไรเนาะ
หายห่วง ลุงช่างบอกหายห่วงครับคุณผู้ชม
อ้าวใครเห็นขากล้องค่อยค่อยจะขอบคุณเด้อใครเห็นน่ะ
ทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง ตามหลักทฤษฎีเนาะนะฮะ
ไม่ได้อยู่มองอันนั้นพุ่นบ่ลุง
ทางไหน
มองเฮาอันมองลุงมุ่งยาพุ่นแล้ว
คือการขุดปลูกเนาะนะฮะ
บ่เห็นเลย
ไม่เห็นบ่
ต้องมีความลึกแล้วก็ความกว้าง
มันเป็นหลงวางไว้ใส่ยังวะ
กี่เมตรนะฮะคุณผู้ชมนะการปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่
เมื่อนั้นก็เห็นตังอยู่พุ่นละ
เมตร แล้วก็ใส่
หืม
นี่แทงยอดเต็มไปหมดเลย
นึกก่อนว่าลุงออกมาทำอะไรตั้งแต่เช้า นี่มันอยู่แต่อัน แตกยอดหมดบ่
อืมเต็มเลยเนี่ยแต่หน้ามาดู
ไหน
งดงามนะฮะดีใจดีใจดีใจยอดเต็มไปหมดเลย เห็นไหมฮะ ลุงช่างสยามลุงช่างบอกหายห่วง
เออ หายห่วงออกแล้ว
อืมลุงช่างบอกหายห่วงนะ
ติดแล้วอยู่แล้ว แต่เช้ามืดนะลุง
อ่าเดี๋ยวก่อนจบไลฟ์นี้พาไปดูดอกไม้
ลุงตาม
ทางนี้บ่ยาไอ้ไอ้ป้าดาว
ไม่เห็น ลุง รู้แล้วลุง <laughs> ลุงเคยซ่อนขาตั้งกล้องทีนี้ลุงซ่อนเอง
บ่นะ มื้อเช้าก็ย่างมาข้อยก็เอาเม็ดไอ้ ดีๆทอดมามาโหย แล้วข้อยก็เอาพวกเสียมพวกนั้นไป ข้อยก็แบกเสียมแบกนั้นไปแล้ว
เออค่อยเห็นอยู่จะแบะเสียมแบะเพลือไปนะ
ขากล้องข้อยมาตั้งไว้ที่เลยบัดนี้น่ะ
ถือมานำอยู่บ่ อุ้ยได้น้ำฝนแล้วออกดอกสวยงามเลยทีเดียว
ปิดประตูเด้อ
จ้า ลุงช่างตามหา ขาตั้งกล้องปลูกดาวเรืองก่อนนะตรงนี้มันไม่ไม่ มันยังว่างอยู่
อ้าวขากล้องก็เป็นเหี้ยไปซะบัดนี้ ขากล้องยาวขากล้องแดงเลย
ข้าวยังเห็นเราอยู่ตรงนั้น อยู่ตรง หน้าผาก ร้านก๋วยเตี๋ยว
ผมไม่ได้ไลฟ์
เห็นตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม
อืม
ก็ใครไปเอา
ไม่รู้ ก็ไม่เห็น รู้มองไปเห็นขาก็กล้องมันตั้งอยู่ ขาตรง
ปลูกดาวเรืองก่อนนะ
อ๋อที่ว่าที่ต้นนี่ปะติดต่อผ่านย่าที่แล้วนี่ นี่ นี่นี่ โอนางสาววิภาราคาทาน คุณพัชรี นางพัชรี เอานี่เดี๋ยวเราบอกโอนผ่านย่าที่ไปแล้วนี่หนึ่งพันบาท นี่เราส่งสลิปให้ดูนี่ ร้านย่าที่ นี่ไงเพิ่นถามเพิ่นทักค่อยว่า ลายนี้ลายป้าแตนหรือเปล่าครับเราเลยตอบเขาเลยเป็นหยดลายต้น
เดี๋ยวเราปิดประตูกันนะคะ ค่ำแล้วค่ำแล้ว โอ้โห หอมดอกโม่จริงๆ หอมหอม อ้าว ปาดมาตามแม่ทั้งพี่ทั้งน้อง ตามมาเฮ็ดเผอลูกหึ เดินมาหาแม่ทำไมอยากกลับบ้านบ่ หึ จำปาก็มาเหรอลูกฮะ อะไร หืม ปิดประตูเรียบร้อยโอ้โหจำปาไปไหนก็ไปเฝ้าพอฝนตกก็บานทันทีเลยนะคะเสี้ยนฝรั่งเนาะไม่ต้องรอพรุ่งนี้เนาะ โอ้ เวอร์วีน่าได้รับน้ำฝนนะคะ รับรองค่ะสวยแน่ๆ โอ้ต้นนี้ออกดอกงามเชียว ลาเต้ทำไมผอมจังเลยอันนี้คือลูกสาวของลาเต้นะ เราจะมาปลูกเฟื่องฟ้านะคะ แม่ดาเห็นมันอยู่ใน กระถางนะคะ ตรงที่อ่าบันไดขึ้นเนาะ เห็นมันอยู่ในกระถางนะคะตอนแรกคิดว่ามันคิดว่ามันอ่า ตายแล้วเนาะตอนที่เขาทำ ตอนที่เขาทำอะไรนะ รากมันออกไม่ได้ ไหนๆก็แตกแล้ว ตอนที่สร้างเขาทำบันอ่าทำ องค์ปู่ นาคบริวาร แล้วทีนี้มันเกะกะเขาเลยตัด เขาไม่ได้เอาออก ตัดต้นมันนะคิดว่ามันตายแล้วนะ คิดว่ามันตายแล้ว แต่มาดูรากของมันนี่ รากของมันยังอยู่ นี่ รากของมันยังอยู่เลยยังไม่ได้แห้งตายนี่ ยังสดอยู่เลยนะก็เลยลองปลูกดู เพราะว่าตรงนี้มัน ไม่มีตรงนี้มันขาดพอดี มีบุญก็ตามมาแอวบ่มีบุญ มาตามแม่กลับบ้านบ่ ฮะ โอ้โห ปาทิโท คิดว่ามันไม่แข็ง โอ้ยฝนตกนิดเดียว เน่เน่แปะแปะแปะ คิดว่ามันไม่แข็งนะ ดินมันยังไม่ลงลึกเนาะ เรามาลุ้นกันนะว่ามันจะ รอดหรือไม่รอดมันอยู่ในกระถางเนาะรากของมันก็จะ ไม่ได้ออกไปไหนนะคะรากของมันก็จะอยู่แบบนี้แหละ เพราะมันออกจากกระถางไม่ได้ ลองดูนะ ว่ามันจะรอดหรือไม่รอด แต่ว่ารากของมันยังสดอยู่นะ เดี๋ยวมันได้น้ำมันก็น่าจะฟื้นตัว ตำลึงยอดทอง เดี๋ยวพอเรารดน้ำมันก็น่าจะฟื้น แล้วเราก็จะมาขยายดาวเรืองนะคะนี่ดาวเรือง แต่ว่าเราต้องเอานี่ออกนะไม่งั้นมันจะปกคลุมดอกไม้หมดเลยนะ ตำลึงยอดทอง จะปกคลุมดอกไม้หมดเลย ไปทั่วทีบแล้วพี่น้อง ย้ายไปไว้อยู่บ้านนะ โตไวจริงๆ มีบุญดูมันเหมือนมันเหนื่อยๆเนาะ มาตามแม่แต่ดูมันเหมือนมันเหนื่อยๆตั้งแต่ฉีดวัคซีนเนี่ย ตั้งแต่ฉีดวัคซีนนี้ดูเหนื่อยๆแต่จำปานี่ไม่เป็นไร จำปานี่ดูแข็งแรง แต่มีบุญนี้ดูเหมือน มาตามแม่แต่ก็นอนเหนื่อย เหมือนคนที่มีอายุเยอะแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มืดแล้วเนาะ